รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปกติจะทำสวนกลางคืนนะครับช่วงแรกๆครับ ก็มีอยู่วันหนึ่งก็ทำกลางวันด้วยเพราะมันติดลมครับติดมาตั้งแต่เช้ายัน สายๆมาก็จะมี คนงาน เดินมาครับคนงานโรงงานแถวๆนี้ครับเดินผ่านมาเห็นแล้วเขาก็ถามว่าพี่โอทำอะไรอ่ะผมว่าขุดดินเนี่ยทำสวน เขาก็หัวเราะเยาะ <laughs> เขาบอกว่าโอ้ยผมให้พี่แค่สามเดือนเท่านั้นแหละเหนื่อยจะตายทำสวนเงี้ย เออแล้วก็เก็บมาแล้วก็ จริงๆมันก็เหนื่อยจริงๆนะตอนนั้นแต่ว่ามันเหมือนเป็นกำลังใจให้และเป็นแรงบันดาลใจให้เราด้วยนะว่าเออเดี๋ยวทำให้เขาเห็นดีกว่าว่ามันได้นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ คุณผู้ชมครับ เมืองไทยของเรานั้นเคยอุดมสมบูรณ์อย่างที่เรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ประเทศเรามีต้นทุนที่ดีและเหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาการเกษตรของไทยจะถูกกลืนสายกลายพันธุ์เป็นการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวตามกลไกความต้องการของตลาดโลกก็ตาม แต่ปัจจุบันเมื่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถูกทำลายลงไปมากและเริ่มส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนในรุ่นเราอย่างเห็นได้ชัดเกษตรกรทั้งยุคเก่าและยุคใหม่จึงเริ่มหันกลับมาให้ความสำคัญกับการทำเกษตรแบบอินทรีย์อีกครั้งคือไม่ใช้สารเคมีในการเพาะปลูกและเน้นการปลูกพืชหลายๆชนิดผสมผสานกันเพื่อฟื้นฟูสภาพดินที่เสียไปให้กลับเป็นดินดีได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับบุคคลเปลี่ยนโลกของเราในวันนี้ครับเขาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เห็นความสำคัญของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์และต้องถือว่ามือใหม่มากๆเลยนะครับเพราะอาชีพเดิมของเขานั้นห่างไกลจากการเป็นเกษตรกรแบบคนละขั้วกันเลยแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาหันมายึดอาชีพนี้และมีความสุขกับการทำเกษตรแบบอินทรีย์เอามากๆเราไปรู้จักกับเขากันเลยครับ
ชื่อโอครับธรรมศักดิ์ลือภูวพิทักษ์กุล มีอาชีพเป็นเกษตรกรครับ
อู้เรียนจบอะไรมาครับแล้วเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมาเป็นเกษตรกร
เรียนจบออกแบบตกแต่งภายในครับแล้วก็ต่อออกแบบธุรกิจค้าปลีกบริหารธุรกิจค้าปลีกครับไม่เคยคิดว่าจะต้องเป็นเกษตรกรครับ
อืมตอนนั้นมองว่าอาชีพนี้เป็นยังไงครับ
ณตอนนั้นเห็นว่าเกษตรกร ทำงานหนักครับแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ รายได้น้อยครับ
อ่าก่อนจะผันตัวเองมาเป็นเกษตรกรทำอะไรมาแล้วบ้างครับเนี่ย
ก็เรียนจบปุ๊บอยู่แผนกทรัพยากรบุคคลของบริษัท ค้าปลีกใหญ่อันหนึ่งครับแล้วก็ออกแบบตกแต่งภายในกับเพื่อนหลังๆก็เปิดบริษัทเอง คนเดียวแล้วก็ หลังจากนั้นก็ ทำจิวเวลรี่กับญาติครับ ทำพวก trend forecast ออกแบบ แล้วก็คิดว่า forecast เดาว่าเทรนด์จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็เปิดสตูดิโอถ่ายจิวเวลรี่ ที่ที่ที่บริษัทด้วยครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปร้องเพลงครับ ไปร้องเพลงอัลบั้มหนึ่งครับ ประมาณปีสี่แปดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเปิดสนามฟุตบอลแล้วก็มาเป็นเกษตรกรครับ
แล้วการที่มีโอกาสทำงานหลากหลายแบบนี้ได้ให้อะไรกับเราบ้างครับ
ให้ครับสอนเรามาตลอดเลยครับตั้งแต่ ทำทรัพยากรบุคคลเนี่ยผมได้เรียนรู้วิธีการเข้าสังคมในในเชิงทำธุรกิจทำบริษัท รู้เรื่องระบบการเบิกจ่ายเงินนู่นนี่นั่นเพราะว่าเรียนจบมาไม่รู้หรอกครับเด็กจบใหม่ครับ ก็เรียนรู้ระบบทั้งหลายแหละวิธีการพูดคุยกับคนติดต่อประสานงานอะไรเงี้ยก็จะรู้จากตรงนั้นทำออกแบบตกแต่งภายในเริ่มรู้จักงานจริงเริ่มรู้จัก จากจากที่เพ้อฝันในกระดาษมาเป็นงานจริงเนี่ยมันต้อง adapt ประมาณหนึ่งถ้าเรายังอยากจะ creative ขนาดนั้นเราจะต้อง adapt ขนาดไหนอะไรเงี้ยมันก็ต้องเรียนรู้เยอะมากเลยตอนนั้น ถ่ายภาพเนี่ยผมก็เรียนรู้จากจากพี่คนหนึ่งครับอาจารย์ผมก็ไปถ่ายภาพกับเขาอยู่เป็นปีเหมือนกันครับแล้วก็มามาทำสตูดิโอถ่ายจิวเวลรี่ก็จะได้เรียนรู้เรื่องการจัดแสงในสตูดิโอ มาจากตรงนั้นแล้วมาดัดแปลงกับการถ่ายจิวเวลรี่ครับ สนามฟุตบอลนี่เรียนรู้เยอะมากเลยครับคือเป็นคนไม่เตะฟุตบอลแล้วก็ไม่เคยปลูกต้นไม้ต้องมาปลูกหญ้าอันแรกก็ก็พังแล้วครับก็ต้องเรียนรู้วิธีการดูแลมันด้วยครับ กว่าจะผ่านมาได้ก็ <laughs> ก็ได้สร้างประสบการณ์เรามาตลอดครับ
ทำไมงานที่ผ่านมาจึงไม่สามารถหยุดเราให้อยู่กับมันได้ล่ะครับ
ตอนนั้นเราก็คิดว่าใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเต็มที่กับชีวิตไปเลยแล้วก็ หาตังค์เยอะๆแล้วก็ใช้เงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่ามันมีความสุขแล้วก็มันก็ไม่ไม่ได้ตอบโจทย์เราสักที จนจนมาเจอเนี่ยแหละครับ
แล้วกับอาชีพเกษตรกรล่ะครับคิดจะหยุดกับอาชีพนี้ตลอดไปไหม
หยุดแล้วครับเพราะว่าผมว่าผมเจอแล้วว่าที่ผมอยู่อยู่แล้วมีความสุขแล้วก็ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องหาเงินที่เยอะมากๆเพื่อให้ตัวเองมีความสุขเรามีความสุขตั้งแต่เริ่มเริ่มทำงานเราแล้ว
เรียกว่าตอบโจทย์ตรงความต้องการในชีวิตนั่นเองนะครับแล้วเพราะอะไรถึงเรียกตัวเองว่าเกษตรกรเที่ยงคืนหรือ Midnight Farmer ล่ะครับคุณโอ
Midnight Farmer จริงๆเพื่อนเรียกครับเพราะว่า พวก คนที่ทำดนตรีทำออกแบบนะครับก็จะจะนอนดึกอะครับนอนดึกตื่นนอนตื่นสายบางทีก็นอนเช้าตื่นบ่ายอะไรเงี้ยครับก็ตอนที่มาทำเกษตรแรกๆก็จะปรับตัวไม่ได้ว่า จะต้องตื่นหกโมงเช้ามา เลี้ยงไก่อย่างเงี้ยครับ ก็ก็เลี้ยงไก่แล้วค่อยขึ้นไปนอน <laughs> เริ่มทำงานประมาณเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับ เริ่มขุดดินเที่ยงคืนเงี้ยมันก็ก็เลยเป็น Midnight Farmer
อ๋อ แล้วตอนนี้ยังขุดดินตอนเที่ยงคืนอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ตอนนี้ไม่ค่อยแล้วครับก็ก็นอนเร็วขึ้นมานิดนึง ก็ยังนอนดึกอยู่ครับแต่ว่าเร็วขึ้นมาหน่อยนึงครับไม่ได้ถึงกับเที่ยงคืน
แล้วตอนกลางวันคุณโอทำอะไรบ้างล่ะครับ
ครับกลางวันก็ตื่นสายหน่อยนึงครับแต่ว่าทำงานตั้งแต่เริ่มไปจนถึงดึกมากเลยครับ
อาอยากรู้ว่าในวันหนึ่งเนี่ยงานของคุณโอคืออะไร
ครับก็มันไม่เหมือนกันสักวันนะครับก็คร่าวๆถ้าเกิดว่าวันไหนทำผลิตภัณฑ์ก็ไปตัดผักใช่ไหมครับแล้วก็มาล้างผักอาจจะถ่ายรูปแล้วก็ โพสต์ Facebook แล้วก็ขับรถส่งของ
ที่บอกว่าผลิตภัณฑ์จากผักนี่มีอะไรบ้างครับ
เริ่มจากเพสโต้ครับผมทำเพสโต้ซอสครับพอดีได้โหระพาอิตาลีมาจากพี่คนหนึ่งครับแล้วก็ เขาให้มาพอมันโตก็อยากกินเพสโต้ครับนึกถึงตอนอยู่อังกฤษนะครับก็ ก็เลยตัดมาทำทำแล้วก็ได้สองขวด ก็เริ่มแบ่งปันก่อนครับหลังจากนั้นก็ทำ เนยถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพราะว่าในเพสโต้มีเม็ดมะม่วงด้วยมีวันนึงก็ปั่นนานไปหน่อยมันกลายเป็นเนยถั่วนะครับก็เลยทำเนยถั่วกินแล้วก็แจกเหมือนเดิมครับแล้วก็มีเพื่อนญี่ปุ่นที่เรียนด้วยกันที่อังกฤษมาเที่ยวเมืองไทยครับก็เลยอ้าญี่ปุ่นมาทำน้ำสลัดญี่ปุ่นแล้วกัน ก็เพื่อนอีกคนให้สูตรมาแล้วก็เอามาทำ ยังไม่ค่อยโดนก็ดัดแปลงไปเพื่อนญี่ปุ่นอยู่ครับทำก็ให้ญี่ปุ่นชิม
เรียกว่าแต่ละอย่างมาจากความชอบของตัวเองกับเพื่อนล้วนๆเลยเฮ้ยฟังแล้วก็อยากจะลองชิมบ้างแล้วสิแล้วเวลาว่างๆล่ะครับคุณโอชอบทำอะไร
ก็ถ่ายรูปจากแต่ก่อนที่ต้องออกไปถ่าย landscape ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากถ่าย portrait แต่ว่าไม่เคยประสบความสำเร็จเรื่องถ่าย portrait เพราะว่า ไม่สามารถสั่งให้เขา อยู่ใน ท่าที่มันพอดีได้ครับก็ เลยไม่เคยรับงาน portrait เลยคราวนี้พอมาถ่ายเองเนี่ยเรามีอุปกรณ์สตูดิโอจากที่ถ่ายจิวเวลรี่กลับมาครับเต็มบ้านเลยครับอุปกรณ์เยอะมากก็เลย อ่าเราถ่าย portrait แล้วกัน เราก็ทำสตูดิโอที่บ้านถ่าย portrait ก็คราวนี้ไม่มีใครมาไกด์เราเราก็ถ่ายอย่างที่เราอยากถ่าย โทรเรียกเพื่อนมาแล้วก็ถ่ายอย่างเงี้ยครับเป็นงานอดิเรกเพื่อนก็ได้รูปเราก็ถ่ายรูป สนุก
มาทำเกษตรก็เลยมีเวลาว่างทำในสิ่งที่รักแบบนี้ได้น่าอิจฉาจริงๆนะครับแล้วไม่คิดจะถ่ายภาพผักในสวนเก็บไว้บ้างล่ะครับ
ก็ได้ถ่ายรูปทุกวันก็กล้องก็ยังหิ้วไปถ่ายในสวนทุกวันนะครับอะไรงอกมาใหม่ก็ตื่นเต้นถ่าย อวดชาวบ้านเขา
อ่าแล้วกับงานดนตรีล่ะครับหยุดไปเลยหรือเปล่าเนี่ย
ช่วงช่วงแรกๆที่ผมทำสวนไม่ได้เล่นดนตรีเลยแล้วก็ช่วงปีนี้ครับมาทำเพลงกับวงเดิมครับ ก็ พอดีปลายปลายปีที่แล้วเพื่อนที่วงชวนไปเล่นการกุศลครับช่วยหมาจรจัดครับแล้วก็ก็เลยคุยกันว่าเอ้ยสิบปีแล้วเราทำ reunion ไหมก็เลยปีนี้เลยมาทำ reunion สิบปีครับก็ทำกันไม่ต้องคิดอะไรมากได้มาเจอกันเล่นดนตรีเหมือนเดิมสนุกครับ
โอ้โหแค่เริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับอดใจรอตอนสำคัญในช่วงหน้านะครับเพราะเราจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของการทำเกษตรแบบอินทรีย์อีกสักครู่ครับ
จุดสำคัญมันคือต้องเริ่มเลยอะ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนเดี๋ยวก็เลิกคิด มันต้อง อยากทำก็ทำก่อนเลยเดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้ แล้วมันพอมันเห็นผลแล้วมันมันชื่นใจแล้วมันทำต่อง่าย
ติดตามชมช่วงหน้าครับ